054 627 972
เฮ้ เคยได้ยินกำว่าโกงนิดเดียวไม่เป็นไรป่ะ
โห คำนี้เอาไปตั้งแต่รุ่นแม่แล้วจ้า
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ความโปร่งใสอะมีได้ถ้าเราไม่โกง
เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ไม่ลอก ไม่แซงคิว ไม่ใช้เส้น ก็เท่ได้แบบไม่ต้องแอบ
Gen Z ยุคใหม่ หัวใจไม่โกง
พบเห็นการทุจริตแจ้งสายด่วน ปปช. โทร 1205
สนับสนุนโดยกองทุน ปปช. และสำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัดแพร่
มัดรวมข่าวสารจากรัฐ เจาะลึกประเด็นร้อนจาก 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน กับทีมนักจัดรายการ 11 สถานี ในรายการอู้ข่าวจาวเหนือ พบกับช่วงพยากรณ์อากาศและเตือนภัยรายวัน ขดสวายกระจายข่าว ข่าวสารบ้านเฮา และปาแอ่วเมืองเหนือ เวลาดี 4 ถึง 5 โมงเย็น ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ รับฟังทางวิทยุแห่งประเทศไทย 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน 11 สถานีวิทยุ สวท เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน แม่สะเรียง ฝาง และ สวท เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ พร้อมรับชมทาง Facebook Fanpage ของทุกสถานี สดพร้อมกันทั้งออนแอร์และออนไลน์ อู้ข่าวจาวเหนือ อู้จาประสาคนเมืองเหนือ
เป๋นอะหยังเยียะหน้าเศร้าหน้าหมอง กึ๊ดนักกา
จะบ่หื้อกึ๊ดนักได้จาใดลอ ก็เรื่องหนี้เรื่องสินเนี่ย มันกวนใจ๋ มันหาตางออกบ่ได้เนี่ย
เอ้า แล้วอะหยังบ่ไปลองปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรผ่อ ได้ขึ้นทะเบียนเป๋นสมาชิกกองทุนไว้ก่อ แน่ ถ้าจะยังบ่ฮู้แน่ๆ ก็ถ้าเป๋นสมาชิกแล้วมีหนี้ในระบบเกี่ยวกับก๋านเกษตร ก็สามารถยื่นขอขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแป้ได้ เขาจะหื้อคำปรึกษา แล้วก็จ้วยแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรตวยนะ
โอ้ มันมีจาอี้ตวยอี้
มีเหมือนกั๋นนะ เฮาไปสมัครเข้าองค์กร หรือจัดตั้งกลุ่มใหม่ รวมกั๋นบ่น้อยกว่า 50 คนก็ได้ แล้วก็ไปขอรายละเอียด ยื่นเสนอแผนและโครงก๋านเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพของเฮา
แต่ถ้าเฮาบ่มีหนี้บ่มีสินนู จะมีอะหยังมาส่งเสริมเกษตรกรพ่อง
อ๋อ บ่ยากเลย ปรึกษาสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแป้ ตั้งอยู่ตี้ถนนกาดน้ำทอง หลังบิ๊กซีแป้ ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแป้ จังหวัดแป้ โทร 054 534 381 เกษตรกรตี้ไปติดต่อ บ่ได้เสียก้าใจ๊จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นเด้อ
เพราะเรามีหน้าที่กำกับดูแลบริษัทประกันภัย ตัวแทนและนายหน้าประกันภัยให้มั่นคงโปร่งใส เพราะเรามีหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาธุรกิจประกันภัย ให้ก้าวหน้าและมีประสิทธิภาพ และเพราะเรามีหน้าที่คุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้เอาประกันภัยและประชาชน เพราะทุกเรื่องการประกันภัยคือหน้าที่รับผิดชอบของเรา สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ. สายด่วนประกันภัย โทร 1186
หลายคนรอคุณอยู่ที่บ้าน
ลูกเมียรอคุณอยู่ที่บ้าน
พ่อแม่รอคุณอยู่ที่บ้าน
คนที่รักรอคุณอยู่ที่บ้าน
และอีกหลายครอบครัวกำลังรอคนที่รักจะกลับบ้าน
ใช้รถใช้ถนนด้วยความไม่ประมาท เพื่อทุกคนจะได้กลับไปหาคนที่รักอย่างปลอดภัย ขับรถมีน้ำใจ รักษาวินัยจราจร ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ กรมประชาสัมพันธ์ FM 91 MHz
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแป้ FM 91 MHz
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวท แพร่ FM 91 MHz สถานีข่าวดี
แพร่จัดสัมมนาทางการเงินแก่ผู้ประกอบการร้านธงฟ้าประชารัฐ รับการสนับสนุนด้านการเงินจากสถาบันการเงิน เข้าถึงแหล่งทุนต่อยอดธุรกิจ นายสุภสรรค์ สินชูศรี พาณิชย์จังหวัดแพร่กล่าวว่า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ ร่วมกับธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ SME D Bank สาขาแพร่จัดสัมมนาทางการเงิน ในโครงการปลุกพลังธงฟ้าประชารัฐ เพื่อเป็นการให้ความรู้ทางการเงินแก่ผู้ประกอบการธงฟ้าประชารัฐ ให้คำปรึกษาในเชิงลึก วัน ที่จะทำให้ผู้ประกอบการมั่นใจได้ว่าได้รับคำปรึกษาและการสนับสนุนทางการเงินจากมืออาชีพตามที่ต้องการ ซึ่งจะทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนได้สะดวกและง่ายขึ้น โดยมีผู้ประกอบการร้านธงฟ้าประชารัฐ โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ยังไม่เคยได้รับบริการจากสถาบันการเงินเชิงพาณิชย์ทั่วไป เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 30 คน ซึ่งได้รับฟังการบรรยายในหัวข้อโครงการพิเศษงบประมาณช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย และผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์จากผู้ประกอบการ SME D Bank สาขาแพร่ พร้อมให้คำปรึกษาแบบ 1 ต่อ 1 One Continue One และคำแนะนำเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข แนวทางปฏิบัติของร้านธงฟ้าประชารัฐ ทั้งนี้ SME D Bank เป็นสถาบันการเงินที่มีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนา SME ของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ด้วยการให้บริการทางการเงินในด้านสินเชื่อหรือการร่วมลงทุน ซึ่งกิจกรรมสัมมนาทางการเงินที่จัดขึ้น จะช่วยเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการ เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนให้สามารถนำไปต่อยอดธุรกิจได้ สาธารณสุขจังหวัดแพร่เตือนการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองอัมพาตเฉียบพลัน ภัยเงียบที่คนไทยมองข้าม นายแพทย์วีรศักดิ์ ดำรงพงษ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เปิดเผยว่า ตามที่กรมควบคุมโรคมีงานวิจัยยืนยันว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการป่วยโรคหลอดเลือดสมองอัมพาตเฉียบพลัน ภัยเงียบที่คนไทยมองข้าม แม้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าจะเป็นที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน แต่การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพียงไม่นาน เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจอย่างมีนัยสำคัญ และปัจจุบันยังมีความเข้าใจผิดในสังคมว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่สินค้าอันตราย แต่ในความเป็นจริงบุหรี่ไฟฟ้ามีนิโคติน ซึ่งมีฤทธิ์เสพติดสูง และยังมีสารพิษอื่นๆ หลายชนิดที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรง โดยเฉพาะโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตและความพิการของประชาชนไทย โดยมีการศึกษาพบว่าผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำ มีความเสี่ยงเกิดโรคหลอดเลือดสมองเพิ่มขึ้น 1.62 เท่า ส่วนผู้ที่ใช้เป็นครั้งคราวยังคงเสี่ยงเพิ่มขึ้น 1.28 เท่า ข้อมูลดังกล่าวสะท้อนได้ชัดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัย แต่กลับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญต่อสุขภาพ โดยในประเทศไทยโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเป็นอันดับที่ 2 ของคนไทย และยังเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ซึ่งข้อมูลจากระบบรายงานฐานข้อมูลสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในปี 2567 ระบุว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองจำนวน 358,062 ราย และมีผู้เสียชีวิตถึง 39,086 ราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่จึงขอแจ้งเตือนภัย อย่าหลงเชื่อคำโฆษณาว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่า และขอรณรงค์ให้ผู้สูบเลิกสูบบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนและปลอดภัย หากประชาชนต้องการเลิกสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า สามารถเข้ารับบริการช่วยเลิกบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ได้ที่สถานพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือโทรสายด่วนขอคำปรึกษาเลิกบุหรี่ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1600 และหากพบเห็นการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า สามารถแจ้งเบาะแสดำเนินคดีผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตลอด 24 ชั่วโมง จังหวัดแพร่ขอเชิญชวนคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่ ร่วมเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี 2568 นายชัยสิทธิ์ ชัยสำริดผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2559 ได้เห็นชอบกำหนดให้วันที่ 28 กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย กำหนดให้มีการชักธงและประดับธงชาติไทยในวันดังกล่าว เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยในปี 2460 จังหวัดแพร่จึงขอเชิญชวนคณะข้าราชการเจ้าหน้าที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ร่วมเคารพธงชาติเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ประจำปี 2568 ในวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 ในเวลา 7 นาฬิกา 50 นาที บริเวณหน้าเสาธงศาลากลางจังหวัดแพร่ การแต่งกายข้าราชการเครื่องแบบกากี คอพับแขนยาว และเครื่องแบบปกติ ตามสังกัด สวมหมวก ลูกจ้างในสังกัดชุดสุภาพ ชุดประจำถิ่น สำหรับธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ เป็นธงชาติของประเทศไทย ที่มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สีหลักในธงสามสี คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน ส่วยสัญชาติจังหวัดเชียงใหม่ ในกรณีอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มีข้อร้องเรียนการรับส่วยกลุ่มสัญชาติ หรือกลุ่มชาติพันธุ์ แรงงานข้ามชาติ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่อขอสัญชาติ โดยมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลสำหรับกลุ่มคนไร้สัญชาติ บุตรหลานที่เกิดในราชอาณาจักร และผู้ที่อพยพอยู่ในไทยมานาน โดยกำหนดให้ดำเนินการอนุมัติสถานะบุคคลภายใน 5 วันทำการหลังยื่นคำขอ อย่างไรก็ตามมีการร้องเรียนว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐบางราย เรียกรับผลประโยชน์ หรือส่วยสัญชาติ อำนวยความสะดวกในการขอมีสถานะบุคคล เหตุการณ์ล่าสุดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอฝาง ได้เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 17 ถึง 18 กันยายน 2568 มีผู้เสียหายร้องเรียนต่อสื่อมวลชน ถูกเรียกรับเงินค่าดำเนินการยื่นคำขอสถานะบุคคล รายละ 4,000 บาท รวม 8,000 บาท พร้อมมีหลักฐานธนบัตร ทั้งนี้ จึงมีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง และเรียกผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหามาให้ถ้อยคำ ซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธ ทางคณะกรรมการได้ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่สืบสวนพบข้อมูลจากราษฎรบางส่วน ได้สอดคล้องกับข้อร้องเรียน มีมูลที่น่าเชื่อถือว่ามีการกระทำความผิดวินัย จึงมีมติให้เสนอแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง ต่อผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหา การกำกับดูแลและระดับจังหวัด ด้านนายทศพล ดม ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่ พร้อมกำชับในกระบวนการให้ความคุ้มครองพยาน และผู้ร้องเรียน และจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบจากส่วนกลาง ร่วมกับ ปปช. และ ปปท. หากพบเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิดจริง จะดำเนินการทั้งทางวินัยและทางอาญาอย่างเด็ดขาด ป้องกันไม่ให้มีผู้ไม่มีคุณสมบัติตามมติ ครม. ได้สวมสิทธิ์ ยื่นขอสถานะบุคคลแทนผู้มีสิทธิ์จริง มาตรการจากการปกครอง มีการกำชับอย่างเข้มงวด กรมการปกครองจะไม่ป้องกันเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดการขอสถานะบุคคล และไม่เก็บค่าใช้จ่ายใดๆ นอกเหนือจากค่าธรรมเนียมตามกฎหมาย หากพบเจ้าหน้าที่ที่มีพฤติการทุจริต จะถูกลงโทษทางวินัย ทางอาญา โดยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเร่งคลี่คลายข้อเท็จจริง และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน ด้านนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญสูงสุดต่อการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล และต่อต้านคอร์รัปชัน โดยเน้นย้ำว่า ประชาชนต้องได้รับบริการอย่างโปร่งใส ยุติธรรม และตรวจสอบได้ คุ้มครองสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีคุณสมบัติตามมติ ครม. เพื่อไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบและเรียกรับผลประโยชน์ ไม่ให้มีค่าใช้จ่ายนอกระบบ นอกจากค่าธรรมเนียมที่กฎหมายกำหนด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและฝ่ายปกครองทั่วประเทศเร่งตรวจสอบ หากพบข้อร้องเรียนให้ดำเนินการสอบสวนในทันที และรายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรี การบริหารจัดการในเชิงระบบให้เร่งรัดกระบวนการพิจารณาสถานะบุคคล ตามฐานข้อมูลที่มีความถูกต้อง เพื่อปิดช่องว่างการสวมสิทธิ์และการทุจริต นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคล เป็นทั้งนโยบายด้านสิทธิมนุษยชน และความมั่นคงที่เกี่ยวข้องกับประชาชนชายแดน และแรงงานต่างด้าวตามมาตรฐานสากล
ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้
ก่อนน้ำมา เตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า
และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้น ตรวจสอบความเสียหายของบ้าน และทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม เตรียมตัวให้พร้อม ก่อนภัยมาถึง เราจึงจะปลอดภัย
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ จังหวัดแป้ขอเจิญจวนสร้างบารมี เสริมมงคลชีวิต ต๋ามเส้นตางก๋านท่องเที่ยว นมัสการพระธาตุพันปี๋ เจิญไปสักการะพระธาตุจ้อแฮ พระธาตุดอยเล็ง พระธาตุสิงหอุตรนคร พระธาตุศรีจุม พระธาตุหลวงใจจ๊างก๊ำ พระธาตุหัวข่วง พระธาตุปงสนุก พระธาตุพระห่วง พระธาตุปูแจ พระธาตุแหลมลี่ พระธาตุขวยปู พระธาตุจอมแจ้ง พระธาตุเนิ้ง พระธาตุไฮสร้อย และพระธาตุห้วยอ้อ บอกเลยว่าสายมูบ่ดีพลาดสักหน่อย ไปเคาะระฆังหื้อดังระเบิด หื้อชีวิตเฮาสุขบรรเจิด ปัง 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 สาธุเจ้า แอ่วแป้ แอ่วม่วน ได้ความสุขกู้ฤดู คนแป้นี่ใจ๋งามเจ้า
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนร้านอาหารเปิดเพลงได้ไหม
เฮีย ไปกินอาหารที่ร้านเปิดใหม่ยัง อาหารอร่อย เปิดเพลงเพราะด้วยนะ
ไอ้ยา จริงเหรอ จริงเหรอ <laughs> งั้นเดี๋ยวอั๊วพาอาหมวยไปกิน เฮ้ แต่เขาเปิดเพลงในร้านอาหารไม่ถูกจับลิขสิทธิ์เหมือนในข่าวเหรอ
ผมก็ไม่รู้นะเฮีย
ร้านอาหารส่วนใหญ่นิยมเปิดเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศ แต่หากร้านเปิดเพลงเพื่อหากำไร ให้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น 1. มีไว้ขายไว้เช่า 2. เผยแพร่ต่อสาธารณะ 3. แจกจ่ายในลักษณะทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เสียหาย 4. นำหรือสั่งเข้ามาในราชอาณาจักร หากใครฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท และถ้าหากทำเพื่อการค้ากำไร ต้องโทษจำคุก 3 เดือนถึง 2 ปี หรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 400,000 บาท หรือทั้งจำคุกและปรับเงินค่ะ
ไอ้ยา แบบนี้อะ ลื้อไปบอกเจ้าของร้านว่าระวังกฎหมายลิขสิทธิ์ด้วยนะ อั๊วเป็นห่วง
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
คุณเทกี้ เดี๋ยวช่วยจอดข้างหน้า ให้แสงล่าแวะซื้อของไปฝากคุณชายกบแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผม จอดแป๊บเดียวไม่ต้องดับเครื่องก็ได้มั้งครับ กลับขึ้นมาก็จะได้นั่งสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำๆ รอเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ แสงล่าจะ crazy อย่าหาทำเชียวนะคะ ต้องดับเครื่องก่อนค่ะ เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ที่ทำให้เราสุขภาพแย่ทุกวันนี้ ก็เพราะนี่ไงคะ หนึ่งในสาเหตุสำคัญก็มาจากท่อไอเสียของรถยนต์ที่สัญจรไปมาบนท้องถนนนี่แหละค่ะ
รับทราบครับผม เช็ครถ ลดฝุ่น ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์เพิ่มเติม ไม่บรรทุกน้ำหนักเกินพิกัด ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว หันมาใช้ขนส่งสาธารณะแทน ทางเดียวกัน ไปด้วยกัน หนุกหนาน หนุกหนาน
Oh my god ทำถึงมากค่ะ
ปรับพฤติกรรมการใช้รถ ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 สร้างอากาศดีเพื่อเราทุกคน
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
Thank you คุณเท
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันเสาร์ที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2568 ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุบัวลอย และฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 3 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอย บริเวณทะเลจีนใต้มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.2 องศาเหนือ ลองจิจูด 114.9 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้น และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในวันที่ 29 กันยายน 2568 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ จากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 กันยายน 2568 ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย อ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามแนวขอบของพายุ รวมถึงด้านรับลมมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตร ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสาร ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และสามารถติดตามข้อมูลได้ทางเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือโทรสายด่วน 1182 ตลอด 24 ชั่วโมง จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขับรถมีน้ำใจ รักษาวินัยจราจร พิรุณพร แสงสร้อย อ่าน